ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Roblox Blox Fruits กันนะครับ วันนี้ผมจะมา อัพเลเวลถึงเลเวล สามสิบสามนะครับ เราก็มารับ quest กันเลยนะครับ quest นะครับ โอเค เพื่อนบอกว่าผมสุดยอดด้วยนะครับ เพราะคนนั้นโหดกว่าผมอีก โอ้โห ตีแป๊บเดียว และใครที่มีผลนะครับ ก็ห้ามลงน้ำนะครับ ลงน้ำไม่ได้ ถ้าลงน้ำเนี่ยมันจะตายนะครับ เลือดจะลด นะครับ วันนี้ผมจะใช้ไมค์จากหูฟังนะครับ ช่วยเสียงก็จะไม่ค่อยชัดสักหน่อยนะครับ เพราะผมไม่ได้เอาไมค์มา วันนี้ฝนตก นะครับ ฝนตก โอ้โหเดี๋ยวจะขึ้นเลเวลสามสิบแล้วนะครับ แค่หนึ่งนาทีเองจะขึ้นเลเวลสามสิบแล้ว ตายไปซะอีงูพิษ นี่ จะขึ้นแล้วนะครับ เลเวลสาม เลเวลยี่สิบเก้า โอเค มาที่เกาะลิง เกาะเดิมนะครับ เกาะลิง บอสลิงยังไม่เกิด เลเวลยี่สิบเก้าแล้ว นะ วันนี้เอาแค่เลเวลสามสิบพอนะครับ อี พี ต่อไปเอาให้ถึงสามสิบสามเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าคลิปมันอัดเร็วเกินนะครับ นี่นะถ้าจะไม่ผิดน่าจะมาซื้อของนะครับ คล้ายๆมาสุ่มผล สองหมื่นโอ้โห ตังค์ผมพอพอดีเลย ดูดิดูตังค์ผมดิ โอ้โห พอเลย สองหมื่นสองหมื่นสองพันสามร้อย ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วมารับเฟซกัน ต่อนะครับ โอเค เมื่อกี้ อันนี้ลงน้ำได้นะ มัน มันไม่ใช่น้ำทะเลนะครับ สามนาทีละ เดี๋ยวผมขอตัวให้ผม เลเวล สามสิบ ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาอัดต่อ เดี๋ยวขอเปิดหีบสมบัติแป๊บนึง เดี๋ยวผมก็ปิดกล้องเลย มาเอาหีบสมบัติแป๊บเดียว โอเคได้มาสองร้อย ขอปิดกล้องแป๊บนึงนะครับ ขอแป๊บนึง ทุกคนดูสิครับ ผมเจอตัวอะไรด้วย ผมเจอบอสลิงครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ผมขอถ่ายก่อนนะครับ ผมจะ อันนี้บอสลิงนะครับ เพื่อนไม่ยอมมาช่วยเลย เอ๊ะ จะตาย โอ้ ตายเลย เดี๋ยวผมขอปิดคลิปแป๊บนึงนะครับ ผมต้องฆ่าบอสลิงให้ได้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมฆ่าบอสลิงเสร็จนะครับ มาถึงครึ่งทางแล้วทุกคน นี่แค่ อี พี หนึ่งนะ ผมว่าถ้าจะขึ้นเลเวล สามสิบเนี่ย ผมว่ามาต่อ อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ ขอปิดคลิปแป๊บนึง ก็มาต่อกัน อี พี สองนะครับ ทุกคน ผมว่าผมไม่ไหวแล้วจริงอะ ดูแบตผมก่อน จะหมดแล้วน่ะ ขอปิดก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ